สวัสดีค่ะ Sun Moonlight Love Reading นี่คือความรักราศีตุลประจำเดือนกรกฎาคม 2021 นะคะ วันที่ยึดตามแบบตะวันตกนะ เดี๋ยวแอดมินดูแล Channel จะแนบให้ใต้คลิป พร้อมกับลิงก์ของ Facebook Instagram ค่ะ Facebook ข้อความความรักผู้อ่านจะเข้าไปอย่างสม่ำเสมอถ้าไม่ติดภารกิจ Instagram ท่านใดสนใจจะเสริมพลังงานด้วยหินมงคล วัตถุมงคล เครื่องประดับมงคล กดติดตามได้ตามอัธยาศัย ผู้อ่านไม่ได้จัดทำเป็นการค้านะคะ บางชิ้นก็มีจำนวนจำกัด ขอบคุณสำหรับกำลังใจ Subscribe Like แชร์ และกระดิ่ง ย้ำทุกครั้งนะคะว่าการอ่านเป็นการอ่านโดยรวมค่ะ เรื่องราวอาจจะเป็นของคุณหรือไม่ใช่เลยก็ได้ อาจจะสับกันได้ Time Frame คลาดเคลื่อนนะคะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจ Subscribe Like แชร์ และกระดิ่งอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวเรามาดู Energy หลักกันก่อนนะ ว่าเป็นยังไง มีอะไรบ้างที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ และเราก็จะมาดูภาพรวมทั้งหมดกันเลย ขอทราบความรักราศีตุลประจำเดือนกรกฎาคม 2021 แล้วค่ะ Unfinished Go create it ไหนดูซิ Breathing ว้าว Breathes ว้าว Thinker ค่ะ Hangman ผู้อ่านมองดูว่าบางท่านน่ะเหมือนกับรอดูสถานการณ์ความรักมาได้สักระยะแล้วล่ะว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ บางท่านน่ะคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าอยากจะรู้จังเลยว่าในความสัมพันธ์ครั้งนี้มันจะดำเนินต่อไปยังไงโดดเด่นไปที่บางท่านถ้าคู่ที่เป็นประเด็นนะอยู่ช่วงของเวลาหยุดคิดแล้วก็ตัดสินใจทบทวนเรื่องราวความสัมพันธ์แล้วก็รอดูสถานการณ์โดยรวมว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปนะ Energy ออกมาบอกว่ามันยังไม่ใช่ถึงจุดจบระหว่างคุณกับเขาผู้ไหนที่ไม่เข้าใจกันนะก็มีเกณฑ์ว่าอาจจะมีเกณฑ์การกลับมาพูดคุยปรับความเข้าใจกันได้นะคุณคนโสดนะผู้อ่านมองดูว่าในเวลานี้บางท่านอาจจะมีคนเข้ามาคุยนะคะคุณก็อาจจะรู้สึกว่ารอดูต่อไปซิว่าสถานการณ์ความรักมันจะเป็นยังไงบอกเลยว่านะคะมันจะเป็นไปอย่างที่ใจคุณต้องการนะเพราะ business อยู่ตรงนี้นั่นหมายความว่า คุณรอคอยคนที่ใช่ คุณก็กำลังจะได้เจอคนที่ใช่หรือได้เจอแล้ว เริ่มต้นพูดคุยในเวลานี้ เพียงแต่ว่าอาจจะต้อง take time เพราะอาจจะเพิ่งรู้จักกัน อาจจะต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่งนะคะ คู่ไหนที่ไม่ชัดเจนบอกเลยว่าคุณอาจจะอยู่ในความไม่ชัดเจนมานานพอสมควร คุณอยากจะรู้ว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ เอจี้ออกมาบอกว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้มีเกณฑ์ว่าไปต่อ แล้วมีเกณฑ์การจะกลับมาประนีประนอม พูดคุยปรับความเข้าใจกันนะ มองหาทางลงในเรื่องความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งเท่าที่ผ่านมองดูนะคะ คนมีคู่มีเรื่องต้องให้คิดเยอะจริงๆ มีเรื่องให้ต้องวางแผนนะคะ แต่มันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับข่าวดีและอนาคตในวันข้างหน้าที่มันกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะ เหมือนคุณกำลังจะได้รับพรที่ดีเกี่ยวกับความรักหรือว่าคู่ของคุณนะอาจจะเตรียมของขวัญนะเซอร์ไพรส์คุณก็เป็นไปได้อะเหมือนกับว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้รับสิ่งตอบแทนดีๆในเรื่องราวของความรัก เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย ขอทราบความรักราศีตุล โอเค energy ของการตัดสินใจนะ เห็นไหมคะว่าการมองหาช่องทาง การตัดสินใจ แล้วก็ว่าเรื่องของ การหาทางลงเกี่ยวกับ commitment ความสัมพันธ์Braces ขึ้นถึง2ครั้งนะคะ Six of Wands โอเคค่ะ energy ของการรอคอยเยอะมากทีเดียว เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ เอาละค่ะ มีเกณฑ์การเริ่มต้นใหม่เยอะมากนะ คู่ที่เป็นประเด็นดราม่านะผู้อ่านบอกเลยว่าอะไรที่ทำให้คุณเครียดรู้สึกนอนไม่หลับกังวลน่ะ เดือนกรกฎาคมคลี่คลายลงไปมากนะ โดดเด่นไปที่คู่ที่เป็นประเด็นอ่ะผู้อ่านให้เกียรติก่อนเลยนะว่ามันจะมีการ กลับมาเคลียร์ประเด็นพูดคุยกันนะในเรื่องความสัมพันธ์หรือหาทางออกร่วมกัน แต่ว่าคนที่เป็นประเด็นด้วยเนี่ยผู้อ่านมองดูเขาจะเป็นฝ่าย take action นะ มีเกณฑ์การติดต่อสื่อสารกลับมานะ พูดคุย energy ของการปรับความเข้าใจหลังจากที่อาจจะไม่ได้คุยกันสักระยะแล้วล่ะ อาจจะเหมือนกับยุติการสื่อสารในเชิงคู่รักนะ หรืออาจจะมีการเรียกได้ว่าบล็อกแบบธรรมชาตินะ ไม่ได้บล็อกแบบตรงๆหรอก แต่เพียงแต่ว่าไม่ได้คุยกันมาสักระยะละ 1 หรือ 2 หรือ 3 เดือนขึ้นไปประมาณนี้นะคะ ก็มีเกณฑ์ว่ามันยังไม่ได้จบหรอกค่ะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้ถามว่าจบหรือยังคือยัง มีเกณฑ์ว่าเขาจะติดต่อสื่อสารกลับมา แต่การกลับมาหนนี้มันจะไม่มีดราม่า มันเป็นเรื่องของการพักรบ แล้วก็ใช้สติทบทวนในการที่จะพูดคุยเริ่มต้นพูดคุยกันใหม่ด้วยการเปิดอกเปิดใจกันอีกครั้งหนึ่งตัวคุณเองจริงๆแล้วคุณก็รอดูสถานการณ์ว่ามันจะเป็นไปยังไงแหละแต่ว่าคุณยังไม่ได้เป็นฝ่าย take action มากมายนะแค่อยู่ในฐานที่มั่นแล้วก็เตรียมความพร้อมว่าโอเคถ้าทุกอย่างมันไม่ได้จบลงอย่างที่คุณต้องการคุณก็พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่เพราะคุณมีเกณฑ์การได้พบเจอสิ่งใหม่ๆหรือว่ารักครั้งใหม่ชาวธาตุไฟที่ดีด้วยเช่นเดียวกันแต่ในขณะเดียวกันคนคนนี้ที่เป็นธาตุไฟธาตุน้ำหรือธาตุลมเช่นเดียวกันกับคุณเนี่ย ผู้อ่านมองดูว่าเขายังไม่ได้ปล่อยให้ความสัมพันธ์นี้ยุติลงง่ายๆหรอกนะเพราะทุกค่ำคืนเขาก็คิดถึงคุณนะคะเขาก็มองหาทางออกสุดท้ายที่สุดการ reunion มันเกิดขึ้นอยู่แล้วนะคะอะไรที่คุณคาดหวัง ให้มันกลับมาดีนะคะ Energy ก็ออกมา say yes ตรงนี้ว่ามีเกณฑ์ว่าทุกอย่างมันจะดีขึ้นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ภาวนาขอให้ทุกอย่างมันดีนะมันจะเกิดหรือไม่เกิดไม่รู้แต่ขอให้ทุกอย่างมันดีมันกำลังจะเกิดขึ้นนะคะมีเกณฑ์การปรับความเข้าใจอย่างน้อยที่สุดเนี่ยคุณทั้งคู่ก็อาจจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันก็ได้ได้เคลียร์ปัญหาคาใจก็ได้นะว่าด้วยเรื่องของความรักความรู้สึกเขามีความรู้สึกต่อคุณอยู่มากพอสมควรทีเดียวค่ะแต่ทั้งคู่รู้สึกเหนื่อยแล้วก็อยากพักดราม่าอาจจะเริ่มต้นจากการเป็นเพื่อนกันก่อนก็ได้แต่ว่ามันก็เป็นไปทิศทางที่ดีแต่ถ้าคุณคาดหวังอยากได้พบเจอรักครั้งใหม่กับคนคนนี้แค่เคลียร์ปัญหาคาใจมันก็จะเป็นไปอย่างที่คุณคิดนั่นแหละเพราะคุณเป็นฝ่ายเลือกนะหนนี้นะคะ ทีนี้มาถึงคุณคนโสดกันบ้างก็โสดมาได้นานพอสมควรมีคนเข้ามาคุยบ้างแต่คนไหนไม่ถูกใจคุณจะตัดสินใจบล็อกแต่มีเกณฑ์ว่าคุณจะได้เจอคนถูกใจผ่านทางโซเชียลมีเดีย date site เว็บเดทนะก็ใช้เวลาค่อยๆคัดเลือกว่าอ่านมองดูคุณอาจจะคัดเลือกหรือว่าอยู่ในเว็บเดทหรือมีคนคุยมาเกินกว่า8เดือนแล้วมันยังไม่ถูกใจแต่ในท้ายที่สุดคุณกำลังจะได้เจอคนถูกใจเร็วๆนี้นะเป็นรักครั้งใหม่บอกเลยว่าถูกใจตรงสเปคตรงใจคุณทั้งคู่รู้สึกดีก็สามารถนะคะที่จะพัฒนาความสัมพันธ์เริ่มต้นคุยกันต่อไปได้นะคะเรื่อยๆนะแล้วก็อาจจะต้องใช้เวลาแต่ว่ารักครั้งนี้มันเป็นรักที่ดีแน่ละถ้าสามารถพัฒนาความสัมพันธ์ต่อไปได้นะทีนี้Energy นี้เป็น Energy Soul Connection ด้วยคนที่เข้ามาหนนี้เขาน่าจะเป็น Soulmate ของคุณด้วยเช่นเดียวกันคู่ไหนที่ไม่ชัดเจนผู้อ่านมองดูว่าคุณไม่ได้เป็นฝ่าย Take Action แล้วนะคุณรอความพร้อมตัวคุณเองมากกว่าเพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่เพราะคุณเริ่มทำใจได้แล้วแล้วมันเหนื่อยมันเครียดเขาอาจจะปล่อยให้คุณรอมานานเกินกว่า3เดือนนะคะแต่พอเวลาที่คุณตัดสินใจ move on คนคนนี้ก็จะพยายามกลับเข้ามาอีกครั้งติดต่อสื่อสารกลับมาพูดคุยอีกครั้งต้องถามใจตัวคุณเองเลยนะคะเพราะคุณรู้สึกว่ากลัวแล้วที่จะคุยกับคนคนนี้เพราะมันอึดอัดนะมาหายหายนะมันเหมือนกับความชัดเจนอยู่ห่างไกลดังนั้นคุณอาจจะตัดสินใจเริ่มต้นใหม่ก็ได้นะแต่ถามว่าทุกอย่างจบไหม คุณเงียบไปแบบนี้แล้วเขาเงียบไปสักพักเนี่ยจบไหมยังไม่จบหรอกเดี๋ยวเขาจะสื่อสารกลับมาเพื่อที่จะพยายามขอโอกาสอีกครั้งดึงคุณกลับไป energy อ่ะมันมาเป็นในลักษณะที่การเริ่มต้นใหม่คุณมีเกณฑ์การเริ่มต้นใหม่เหมือนว่านะคุณจะ say no แล้วก็ตัดสินใจเลือกคุยคนใหม่ที่เขาชัดเจนอย่างที่คุณต้องการมากกว่าเพราะสิ่งที่คุณอธิษฐานไว้อะค่ะเหมือนคนคนนี้เขายังไม่ได้ตอบโจทย์คุณอาจจะเป็นฝ่ายเงียบใส่เขาไปเองเลยก็ได้ทีนี้เขาก็เริ่มรู้ตัวแล้วเขาก็อยากที่จะดึงคุณกลับไม่แน่ว่าคุณอาจจะไม่กลับไปนะมันยังไม่จบจากฝั่งเขาแต่ฝั่งคุณอาจจะจบก็ได้นะใครจะรู้ คนมีคู่ไหนเรามาดูกันหน่อยซิคนมีคู่มีหลายอย่างหลายเรื่องให้ต้องทำระมัดระวังเรื่องความเครียดด้วยกันทั้งคู่นะฮะคุณทั้งคู่ซีเรียสในความสัมพันธ์กันมากมีความรู้สึกเดียวกันนะน้อยใจก็จะน้อยใจเรื่องเดียวกันเสียใจไม่เข้าใจก็เสียใจไม่เข้าใจกันเรื่องเล็กๆน้อยๆเพราะอะไรเพราะคุณอยู่ห่างไกลกันเห็นไหมคะ Energy long distance น่ะเกิดขึ้นเยอะแยะคุณอาจจะคุยกับเขาผ่านทางโซเชียลบางคู่คุยกันนานเป็นปีนะตกลงเป็นแฟนแต่ยังไม่ได้เจอกันด้วยสถานการณ์รอบข้างเนี่ยบอกเลยว่ามีเกณฑ์ว่าได้เจอกันในเร็วๆนี้นะคะอาจจะเป็นเดือนกรกฎาคมก็ได้หรือถัดไปก็ได้นะ3เดือนบวกลบแหละอย่าเพิ่งท้อ energy ของคุณเหมือนจะท้อเอ๊ะหรือเราจะเริ่มต้นใหม่กับคนใกล้ตัวดีหรือมันยังไงดีนะรอดูสถานการณ์ไปก่อนคู่รักคู่ไหนที่ยังไม่ได้เจอกันรอดูรอการสานสัมพันธ์นะคะเพราะคุณดีลกับคนที่เขาชัดเจนแน่วแน่ว่าจะต้องมาหาคุณให้ได้แหละนะ เขาเองก็เหนื่อยพอกับคุณแหละนะ energy เหนื่อยด้วยกันทั้งคู่ เครียดบางคืนคุยอะไรกันไม่ค่อยเข้าใจเก็บไปคิดก่อนเก็บไปคิดนะคิดก่อนส่งข้อความจะได้ตัดปัญหาเรื่องความเครียดด้วยกันทั้งคู่แต่อะไรที่คุณทั้งคู่คาดหวังนะมีเกณฑ์ว่าเดือนกรกฎาคมนี้นะคะเป็นเดือนที่ดีเป็นเดือนที่มองเห็นแนวทางมองเห็นอนาคตร่วมกันทั้งคู่เลยแล้วก็เป็นเดือนที่คุณจะได้ใช้เวลาอยู่ร่วมกันมากขึ้นคู่ไหนที่ได้เจอกันแล้วก็มีเกณฑ์จะได้เจอกันอีกสำหรับรักทางไกลถ้าคนที่อยู่ในประเทศไทยด้วยกันนะคะก็เดือนกรกฎาคมมีเกณฑ์ว่าได้คุยกันเยอะขึ้นไม่เครียดไม่กังวลนะเพราะเริ่มหาทางออกร่วมกันได้เยอะขึ้นคู่ของคุณก็หาทางออกหาทางลงในอนาคตความรักได้มากยิ่งขึ้นอะไรก็ตามที่คุณคาดหวังทั้งคู่เลยนะทั้งเรื่องงานของคุณทั้งคู่ทั้งเรื่องอนาคตการอยู่ร่วมกันของคุณทั้งคู่ผู้อ่านมองดูว่าในเดือนกรกฎาคมนี้นะจะเป็นเดือนที่ดีที่เริ่มมีอะไรใหม่ๆเริ่มมีสัญญาณใหม่ๆเกิดขึ้นที่จะทำให้อนาคตของคุณทั้งคู่นะคะ ไปต่อร่วมกันได้แล้วก็เห็นแนวทางได้ดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมเห็นความชัดเจนคุณทั้งคู่มีความรักผูกพันกันค่อนข้างมากอุปสรรคนะคะมีบ้างแหละค่ะเข้ามาทดสอบดังนั้นก็ค่อยๆแก้ไขกันไปร่วมแรงร่วมใจกันทุกอย่างมันยังไม่จบสิ้นความสัมพันธ์ไปต่อได้และคุณได้รับพรความรักนั่นหมายความว่าเดือนกรกฎาคมคู่ของคุณอาจจะมีของขวัญเซอร์ไพรส์หรือไม่ก็คุณหรือก็คุณทั้งคู่นั่นแหละก็ไปต่อได้จ้ะเอาละมาถึง Romance Angel Romance Angel มีอะไรอยากที่จะบอกคุณนะ โอเค give your relationship a chance เห็นไหมคะ power of couple ขึ้นเลยนะทุกสถานะนะก็เป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้อง ใช้เวลาเรียนรู้ new love ค่ะ ขออีกหนึ่งใบค่ะ Trust มีความเชื่อเข้าไว้นะ energy หลักๆก็คือคุณทั้งคู่จะต้อง ร่วมแรงร่วมใจกันทำความรักความฝันของคุณทั้งคู่ให้เป็นจริงมีการเริ่มต้นใหม่พบรักครั้งใหม่ใช่หากว่าคุณมีความเชื่ออีกครั้งรักครั้งใหม่ที่เข้ามานี้จะพัฒนากลายเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ดีด้วยสำหรับบางท่านนะคนมีคู่ก็มีการเริ่มต้นใหม่ในชีวิตเกิดขึ้นนะย้ายถิ่นฐานย้ายประเทศหรือเปล่านะอาจจะต้องมีการคุยกันตรงนี้หาทางออกร่วมกันค่อนข้างเยอะดังนั้นให้โฟกัสในจุดที่อนาคตข้างหน้าได้แล้วความรู้สึกเล็กๆน้อยๆแบบเด็กๆเราตัดทิ้งเลยค่ะเรามองไปถึงภาพรวมที่เราจะใช้ชีวิตคู่อยู่ร่วมกันแล้วเราจะทำยังไงให้มันดีนะคะเรียนรู้และก้าวต่อไปได้เลยนะคะสำคัญที่สุดคือเรื่องของอภัยซึ่งกันและกันนี่แหละคู่ของคุณหรือตัวคุณอาจจะมีบ้างนะคำพูดคำจาหรือการกระทำใดๆแต่การกลับมาเริ่มต้นใหม่หรือว่าการพบรักครั้งใหม่ว่านบอกเสมอเลยว่ามันคือการเรียนรู้จากข้อผิดพลาดเดิมๆเอามาปรับใช้นะคะสตอรี่นี้ยังไม่จบนี่คือชีวิตของคุณชีวิตของคุณมีการเริ่มต้นใหม่ทุกวันแหละค่ะมันจะจบสิ้นต่อเมื่อวันที่คุณสิ้นชีวิตไปแล้วเท่านั้นเองนะเอาละค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อย โอเคขอคำแนะนำจาก Angel นะ Energy ออกมาบอกว่าถ้าคุณเครียดในช่วงเวลานี้พักซะบ้างโดยเฉพาะ long distance เนาะถ้าเหนื่อยก็พักบ้างคุยกันในเรื่องที่มันทำให้รู้สึกสบายใจเรื่องไร้สาระบ้างก็ได้คนโสดปล่อยไปสบายๆนะคะคนที่จะเข้ามาเนี่ยนะคะเขาจะเป็นยังไงก็ตามแต่เราก็ไม่ต้องไปคาดหวังนะคะเรื่องของอนาคตให้มันหนักมากเอาเป็นว่าอนาคตในวันนี้คือวันที่เราทำวันนี้ให้ดีที่สุดเท่านั้นเองคุณมีคู่ด้วยนะคะถ้าเรื่องอนาคตเรื่องการวางแผนมันทำให้เครียดแล้วก็มาใช้เวลาอยู่ด้วยกันหรือว่าคุยกับคู่ของคุณในเรื่องอื่นที่ทำให้คุณทั้งคู่มีความสุขกันบ้างนะคะเป็นช่วงเวลาที่ผ่อนคลายแหละเดือนกรกฎาคมนะคะ Energy ออกมาบอกว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามนะคะ สิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือก้าวต่อไปนะคะ คุณอาจจะหยุดพักได้อย่างที่ผู้อ่านบอกแต่ว่าพอรู้สึกดีขึ้นนะก็ให้ก้าวต่อไปในความสัมพันธ์นะเพราะการที่อยู่นิ่งกับที่มันไม่ได้ทำให้ทุกอย่างมันพัฒนานะในเมื่อคุณมีโอกาสด้วยกันทั้งคู่แล้วก็ขอให้ทำทุกอย่างให้ดีคนโสดก็ work on yourself นะคะทำงานทุ่มเทไปที่ตัวคุณเองเลยเพื่อที่คุณจะได้พบรักที่ดีจ้า ขอข้อความจาก Angel สำหรับคุณ เอาละค่ะ Remind positive คิดถึงแต่ความสุขความสำเร็จในวันข้างหน้าที่คุณอยากที่จะให้มันเกิดนะคะ อะไรที่มันแล้วก็ต้องปล่อยผ่านไปบ้างนะ เรื่องราวของชีวิตคู่โดยเฉพาะคู่ที่เป็นประเด็นคนมีคู่ คู่ที่ไม่ชัดเจนหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะคะ บางสิ่งบางอย่างเนี่ยเขากับเราก็พอๆกันอารมณ์ความรู้สึกมันมีเหมือนกันดังนั้นก็ ถ้ายังมีความรักแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่ความผิดพลาดในระดับที่โอ้ยให้อภัยไม่ได้เลยนะคะ เราก็สามารถเรียนรู้และก้าวต่อไปได้ ในความสัมพันธ์มันจะไม่ได้มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งถูกอยู่ฝ่ายเดียวมันจะต้องมีเหตุและผลของมันอยู่ ดังนั้นนะคะ หาเหตุและผลได้แล้วเราก็ก้าวต่อไปได้เลยนะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ Business คู่กับอะไรคะ Big Happy Change จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีในเร็วๆนี้เกิดขึ้น และการเปลี่ยนแปลงที่ว่านี้มันจะทำให้คุณมีความสุข เอาละค่ะ ผู้อ่านเป็นกำลังใจให้พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ